อยากเรียนตีกลองต้องรู้อะไรบ้าง สวัสดีครับ ผมครูเอิร์ธนะครับผมจาก Ongart Drums School นะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอยากเรียนตีกลองนะครับ ต้องรู้อะไรบ้างนะครับผมแรงบันดาลใจในการทำคลิปนี้นะครับ ก็เกิดมาจากการที่ผมได้รับโทรศัพท์มากมายเลยนะครับ จากท่านที่ติดต่อผมเข้ามาเพื่อที่สนใจในการเรียนตีกลองนะครับผมถามผมว่ารายละเอียดการตีกลองเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมแล้วอยากเรียนตีกลองเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะเริ่มเรียนตีกลอง หรือเราอยากเรียนตีกลองแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องเริ่มยังไง เราจะต้องรู้อะไรก่อนบ้างที่เราจะตัดสินใจมาเรียนนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือเป้าหมายในการตีกลองครับผมคิดว่าทุกท่านนะครับจะต้องมีเป้าหมายอยู่แล้วว่าอยากเรียนไปเพื่ออะไรนะครับผมตั้งแต่เป้าหมายเล็ก ๆ จนไปถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะครับผมเช่น บางคนอยากจะเรียนเพื่อคลายเครียดนะครับหรือบางคนอยากจะเรียนเพื่อไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับหรือถ้าจะซีเรียสนะครับอาจจะอยากเรียนต่อทางด้านมหาวิทยาลัยดนตรี หรืออยากเรียนจริงจังถึงขนาดอยากจะประกอบอาชีพนักดนตรีเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายของแต่ละท่านนะครับที่จะต้องตั้งเอาไว้เพื่อที่จะต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรนะครับเพราะว่าถ้ารู้แล้วเนี่ยเวลาถามผมผมถามกลับไปเนี่ยจะได้ตอบผมได้แล้วคราวนี้เนี่ยผมจะได้แนะนำถูกว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับผมโอเคต่อมาข้อที่สองนะครับผมสำหรับบางท่านนะครับเคยเรียนมาก่อนแล้วนะครับผมหรือว่าเคยตีกลองมาก่อนแล้ว แต่อาจจะไม่เคยเรียนนะครับฝึกเองนะครับผมแล้วก็อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะได้มาเรียนในระดับไหนเลเวลไหนนะครับผมแล้วก็มี test ไหม อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าผมจะมี test ก่อนแน่นอนสำหรับคนที่เคยเรียนมาก่อนแล้ว หรือเคยฝึกเองมาก่อนแล้ว เพื่อที่ผมจะได้ดูว่ามีพื้นฐานใดบ้างนะครับ อย่างบางคนนะครับมีข้อมือมี motion ในการตีที่ดีนะครับผมแต่อ่านโน้ตไม่เป็นนะครับผมหรือบางคนนะครับผมตีได้ทุกอย่างเลยครับผมแต่ไม่รู้ว่าโน้ตเนี่ยคืออะไรนะครับผมหรือบางคนตีโน้ตได้อ่านโน้ตได้คล่องมาก แต่ว่าสรีระหรือวิธีการตีหรือ sound เนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมผมก็จะมาปรับให้ในตรงนี้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะคอย test ให้แน่นอนว่าความรู้ของแต่ละท่านเนี่ยจะอยู่ในเลเวลไหนนะครับผมข้อสามนะครับรายละเอียดของคอร์สนะครับผมสำหรับ Ongart Drum School นะครับผมผมเป็นคนที่มีความคิดว่านักเรียนแต่ละท่านนะครับผมมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับผมผมจะต้องดูนักเรียนแต่ละคนว่าแต่ละคนเนี่ยมีพื้นฐานตรงไหนที่ดีแล้วนะครับผมหรือพื้นฐานตรงไหนที่เขายังขาดอยู่นะครับผมอย่างข้อเมื่อกี้ผมได้อธิบายแล้วนะครับในเรื่องของการ test พอ test เสร็จแล้วผมจะออกแบบคอร์ส syllabus นะครับให้เพื่อที่แต่ละคนนะครับอาจจะมีพื้นฐานไม่เท่ากัน บางคนเรียนมาแล้ว แต่บางคนยังไม่เคยเรียนมา ไม่ต้องห่วงครับ รายละเอียดคอร์สของผมเนี่ยก็คือเรา test ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูกันว่ามีพื้นฐานในการเล่นหรือในการเรียนที่ผ่านมาเนี่ยมากน้อยแค่ไหน หรือบางคนไม่มีเลย ผมก็จะมีคอร์ส syllabus ที่สำหรับผู้เริ่มต้นที่ยังไม่เคยมีความรู้ใดๆเลยแต่สำหรับคนที่เรียนมาแล้ว ผมก็จะออกแบบคอร์สในแต่ละแบบที่แตกต่างกัน ในนั้นก็จะมีการวัดผล มีการประเมินผล แล้วก็มีเป้าหมายวัตถุประสงค์รายละเอียดของคอร์สสิ่งต่างๆนะครับอยู่ในคอร์ส syllabus ซึ่งทุกท่านจะได้แน่นอนครับในเรื่องของคอร์ส syllabus ข้อสี่นะครับคำถามยอดฮิตเลยคือใช้เวลานานแค่ไหนนะครับกว่าจะตีได้ยากไหมนะครับผมในการเรียนการสอนนะครับผมสำหรับดนตรีนะครับสิ่งที่ทำให้เร็วหรือไม่เร็วเนี่ยมันคือเรื่องของการฝึกซ้อม ถ้าสมมุติว่าคุณเรียนกับผม แต่คุณไม่ฝึกซ้อมเลย รับรองว่าการพัฒนาเนี่ยมันจะเป็นไปแบบค่อยๆค่อยๆเป็นไป พัฒนาต่อเมื่อมาหาผม ผมสอนให้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่บ้านไม่ซ้อม ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย มันก็จะพัฒนาแค่ตอนที่มาเจอกับผมนะครับผมในแต่ละวีคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเรียนกับผมด้วย แล้วก็กลับบ้านไปซ้อมด้วย กลับมาเรียนกับผมมันเป็นเหมือนวิธีการที่แบบรับความรู้ไปฝึกซ้อมจนชำนาญ กลับมาผมเห็นว่าชำนาญความรู้นี้แล้ว ผมก็จะสอน step ต่อไปตามคอร์ส syllabus นะครับ หรือถ้าได้เร็วกว่าคอร์ส syllabus ผมก็จะสอนย่นระยะเวลาคอร์ส syllabus แล้วก็เพิ่มเนื้อหาเข้าไปอีกนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์คนนั้นนะครับเป็นเร็วขึ้นไปในระดับเลเวลที่ยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่ความท้าทายแล้วก็ทำให้ลูกศิษย์ท่านนั้นนะครับก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยิ่งผมเจอลูกศิษย์ที่ซ้อมมาเยอะๆ หรือว่าซ้อมมาจนดีแล้ว ผมจะชอบมากเลย เพราะว่ามันจะทำให้พัฒนาการเนี่ยเร็วมาก แล้วผมก็จะสอนสนุกมากนะครับผม แต่ว่าถ้าใครไม่ซ้อมนะครับผมเวลาที่มาเจอผมนะครับผมก็จะค่อยๆไปในแต่ละสัปดาห์นะครับผมคราวนี้เราก็กลับมาในเรื่องของระยะเวลาในการเรียนนะครับว่าเรียนนานแค่ไหนนะครับยากไหมนะครับกว่าจะเป็นนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมของท่านด้วยนะครับผมก่อนจะมาเรียนกลองนะครับเราก็ต้องจัดเวลาฝึกซ้อม เวลาที่จะต้องเรียนนะครับสองอย่างนี้จะทำให้ท่านมาเรียนแล้วก็คุ้มค่าที่สุดในการเรียนกลองครับผมข้อห้านะครับผมต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมแน่นอนเลยอันแรกเลยไม้กลองครับทุกคนต้องมีไม้กลองคู่ใจอย่างน้อยหนึ่งคู่นะครับผมเพื่ออะไรนะครับผมเพราะว่าในแต่ละครั้งที่เรามาเรียนนะครับผมถ้าสมมติว่าใช้ไม้กลองผมผมมีให้อยู่แล้วครับแต่ถ้าสมมติว่าแต่ละอาทิตย์เราจับไม้กลองหนึ่งแบบแต่ละอาทิตย์จับไม้กลองอีกหนึ่งแบบแต่ละอาทิตย์จับไม้กลองอีกหนึ่งแบบน้ำหนักที่มันจะได้ในการที่เราจะต้องตีกลองจะแตกต่างกันในแต่ละอาทิตย์แล้วก็จะมีในเรื่องของยี่ห้อแล้วก็เรื่องของขนาดที่ถ้าสมมุติว่าเราซื้อไม้กลองมาแล้วแล้วเป็นขนาดที่เราถนัดเวลาเราตีไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าไม้กลองเนี้ยน้ำหนักประมาณไหน เวลาที่เราหวดไปหรือตีไปในแต่ละใบเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่เราคุ้นชินในแต่ละครั้งที่เราเล่นนะครับผมเป็นเหมือนส่วนหนึ่งในร่างกายของเราเลย สิ่งต่อมานะครับก็คือในเรื่องของอุปกรณ์กลองก็คือตัวกลองชุดนะครับผมสำหรับกลองชุดนะครับผมก็จะมี สอง แบบด้วยกันนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเราต้องคำนึงถึงอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือในเรื่องของเสียงนะครับผมเพราะว่าอุปกรณ์กลองเราเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่ค่อนข้างเสียงดังนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูว่าที่บ้านท่านหรือที่สถานที่ที่ท่านจะต้องซ้อมเนี่ยสามารถใช้เสียงได้หรือเปล่านะครับผมถ้าสามารถใช้เสียงได้ผมก็แนะนำเลยครับเป็น acoustic drum หรือกลองทั่วไปที่เราเห็นตามคอนเสิร์ตหรือตามที่ต่างๆนะครับผมอันนั้นแหละคือกลองอะคูสติกก็คือตีไปก็จะมีเสียงด้วยตัวมันเองเลยนะครับผมส่วนแบบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เสียงดังไม่ได้หรือว่าบางบ้านนะครับไม่สามารถตีกลองเสียงดังได้นะครับอาจจะอยู่ติดๆกันเลยนะครับผมสิ่งที่จะทำให้เสียงกลองเนี่ยแก้ปัญหาได้ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่ากลองไฟฟ้านะครับผมกลองไฟฟ้าก็คือด้วยตัวของมันเองนะครับจะไม่มีเสียงนะครับผมจะมีเสียงต่อเมื่อเราจะต้องมีตัว sound module นะครับผมมาให้เสียงกับกลองไฟฟ้าในแต่ละใบนะครับผมแต่เวลาที่ร้านขายนะครับเขาจะขายเป็นเซตเลยนะครับทั้ง sound module พร้อมกับตัวกลองเลยนะครับผมตัว sound module นะครับก็จะพิเศษด้วยการที่มีรูเสียบหูฟังนะครับผมซึ่งเราสามารถซ้อมใส่หูฟังแล้วก็ได้ยินเสียงคนเดียวนะครับผมกลองไฟฟ้าเนี่ยสามารถทำได้อีกแบบหนึ่งก็คือสามารถต่อลำโพงออกไปได้ ถ้าเราอยากจะเผื่อแผ่ให้คนอื่นฟังก็สามารถต่อออกไปได้นะครับผมถ้าสมมุติว่าท่านมาเรียนกับผมเดี๋ยวผมก็จะแนะนำให้ว่าถ้าอยากได้กลองไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะดูปัจจัยต่างๆนะครับของท่านว่าต้องการเป็นแบบไหนบ้างอะไรที่คือจุดประสงค์ของท่านนะครับเพื่อเดี๋ยวผมก็จะแนะนำให้นะครับว่าใช้กลองจริงหรือกลองไฟฟ้าดีนะครับผมก็คือสรุปแล้วก็คือมีไม้กลองนะครับกับตัวกลองนะครับผมซึ่งถ้ามีตัวกลองเนี่ยข้อดีก็คือเวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ยเราก็สามารถซ้อมได้ด้วย เวลามาเรียนมาเจอผมก็สามารถกลับไปซ้อม แล้วก็กลับมาเจอผม ถ้ามีกลองอยู่ที่บ้านหรือให้ฝึกซ้อมก็จะดีกว่าแน่นอนครับผมข้อหกนะครับผมช่องทางในการเรียนนะครับผมซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนะครับก้าวไกลมากๆนะครับผมสำหรับการเรียนการสอนนะครับผมก็จะมี สอง แบบนะครับสำหรับโรงเรียน Ongart Drums School นะครับผมก็คือแบบออฟไลน์นะครับผมก็คือมาเรียนกับผมเลยที่โรงเรียนนะครับผมกับออนไลน์นะครับผมออนไลน์ก็คือเรียนผ่านวิดีโอคอลนะครับผมสองอย่างนี้นะครับแตกต่างกันยังไงนะครับผมอย่างแรกนะครับออฟไลน์นะครับก็คือคุณจะได้สัมผัสกับเสียงจริง ๆ ที่ผมตีจริงๆณตอนนั้นนะครับผมว่าผมตีดังหรือผมตีเบาหรือผมตี motion รูปแบบมือเป็นยังไงนะครับสามารถสังเกตและเก็บรายละเอียดได้ทั้งหมดเลยนะครับผมส่วนการเรียนออนไลน์นะครับผมข้อดีก็คือคุณไม่ต้องออกจากบ้านเลยนะครับผมสามารถเรียนได้ที่บ้านเลยนะครับผมแต่คุณต้องมีอุปกรณ์นะครับผมเพราะว่าถ้าไม่มีอุปกรณ์ผมจะไม่สามารถรู้ได้ว่าคุณตีถูกหรือตีผิด ถ้าเรียนออนไลน์ควรจะต้องมีอุปกรณ์ที่บ้านเลยนะครับผมผมก็จะลงทุนในการเรียนการสอนออนไลน์ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมในเรื่องของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะครับก็คืออุปกรณ์แล้วก็ในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่มาใช้ในการเรียนการสอนนะครับผมสำหรับอุปกรณ์นะครับก็จะมีทั้งกล้องนะครับตัว Sound Interface นะครับผมที่ให้เสียงดีมากๆนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ Switching ต่างๆนะครับในการตัดกล้องสลับทางหน้านะครับทางขานะครับหรือว่าโชว์โน้ตนะครับผมก็คือผมสามารถโชว์เป็น present ได้เลย แล้วก็ มีเสียงที่คุณภาพโปรเลยนะครับ กล้องที่เป็นโปรเลยนะครับผมก็จะทำให้การเรียนออนไลน์ของคุณนะครับราบรื่นโดยที่ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ถ้าใครอยากจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับก็ทักมาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับว่าแตกต่างกันยังไงบ้าง หรือผมแนะนำได้นะครับว่าเหมาะกับแบบไหน ข้อเจ็ดนะครับต้องอ่านโน้ตเป็นไหมนะครับอันนี้เป็นคำถามแบบสุดยอดฮิตเลยนะครับอ่านโน้ตไม่เป็นเรียนได้ไหมนะครับแล้วจำเป็นต้องใช้โน้ตไหมโน้ตเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีความสำคัญมากๆนะครับในการเรียนดนตรีหรือการตีกลองนะครับผมการที่เรียนกับผมเนี่ยโน้ตเนี่ยผมจะสอนให้ทุกคนเนี่ยรู้สามารถอ่านโน้ตได้แน่นอน แต่หัวใจหลักของผมคือผมต้องการให้เราเนี่ยเรียนรู้โน้ตต่อยอดได้เวลาที่เราไปเจอโน้ตตามอินเทอร์เน็ต หรือเราจะไปศึกษาเพิ่มเติมเราอ่านโน้ตเราเข้าใจว่าโน้ตกำลังจะบอกอะไรเรา แต่สิ่งสำคัญในการตีกลองนะครับผมผมต้องการให้นักดนตรีทุกคนนะครับหรือผู้เรียนทุกคนนะครับตีกลองออกมาจากใจนะครับออกมาจิตวิญญาณออกมาจากความรู้สึกนะครับผมเพราะว่าการเล่นดนตรีนะครับผมเราต้องออกมาจากความรู้สึกจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าอ่านโน้ตอย่างเดียวเลยไม่มีโน้ตตีไม่ได้เลยสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเราเล่นดนตรีเนี่ยการที่เราถ่ายทอดอารมณ์ออกมาเนี่ยคนฟังก็จะได้รับรู้ในสิ่งที่เราถ่ายทอดออกมาด้วยนะครับอันนี้คือเรื่องจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยโน้ตเนี่ยเป็นเหมือนเบื้องต้นที่ผมจะให้ให้ความรู้ แล้วก็สามารถบอกเราได้ว่าโน้ตเนี่ยกำลังอธิบายอะไร ส่วนเรื่องการถ่ายทอดเนี่ยเราควรจะต้องถ่ายทอดด้วยตัวของเราเอง ก็คือสรุปแล้วเรียนโน้ตสำคัญมากๆ ต้องอ่านเป็น ใครอ่านไม่เป็นไม่เป็นไร ผมสามารถทำโน้ตยากๆ ให้เป็นเรื่องง่ายได้แน่นอนครับผมข้อแปดนะครับผมในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับผมก็เป็นคำถามยอดฮิตนะครับสามส่วนที่เราจะต้องมีด้วยกันนะครับค่าใช้จ่ายก็คือค่าใช้จ่ายในการเรียน ค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์นะครับผมแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับสำหรับคนที่จะมาเรียนออฟไลน์กับผมนะครับผมหรือออนไลน์ก็ตามนะครับก็ต้องมีอุปกรณ์ เช่น ถ้าสมมติว่าคุณจะต้องเรียนออนไลน์ คุณจะต้องมีคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ตัวกลองชุดแน่นอนนะครับผมหรือถ้าใครจะ advance กว่านั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้คำแนะนำนะครับว่าต้องมีอะไรบ้าง แต่หลักๆมีแค่สองอย่างครับคือคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ก็ได้นะครับจริงๆ ไม่ต้องคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับอะไรก็ได้ที่สามารถวิดีโอคอลได้นะครับแล้วก็กลองชุดนะครับผมแต่ถ้าใครมาเรียนออฟไลน์นะครับก็มีไมค์กลองนะครับผมแต่ถ้ามีกลองด้วยก็จะดีนะครับผมก็คืออุปกรณ์แล้วก็ค่าเรียนในการเรียนนะครับผมแล้วก็ค่าเดินทางนะครับผมสามอย่างนี้ที่คุณจะต้องเตรียมให้พร้อมนะครับผมในการเรียนกลองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับอยากเรียนตีกลองต้องรู้อะไรบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ผมก็มาแนะนำแล้วก็เอาประสบการณ์ที่ผมเจอจากหลาย ๆ ท่านนะครับที่โทรมาถามผมหรือว่า inbox มาหาผมนะครับผมก็จะรวบรวมคำถามที่หลาย ๆ ท่านนะครับถามเหมือนๆกันนะครับผมก็จะเอามาให้ทุกท่านนะครับได้ดูนะครับหรือผู้ที่สนใจกำลังอยากคิดจะเรียนกลองนะครับก็จะได้ดูแล้วก็เป็นวิทยาทานว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับในการที่เราจะมาเรียนนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงครับกลองไม่ยากอย่างที่คิดนะครับผมผมสามารถทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้อย่างแน่นอนครับผมลองมาเรียนสิแล้วคุณจะหลงรักมันนะครับผมเพราะจริงๆแล้วกลองมันคือดนตรีนะครับดนตรีทำให้เรามีความสุขมีความสุนทรีนะครับผมเวลาที่เราเหนื่อยๆจากงานหรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถเล่นดนตรีแล้วเรามีความสุขได้ อันนี้คือหัวใจหลักของการเรียนดนตรีสำหรับผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับอาจจะมีคำถามที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนนะครับก็สามารถส่งมาให้ผมดูหรือก็สามารถส่งมาให้ผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมผมก็ขอฝากด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือว่าถ้าเป็นใน Facebook ก็กดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าใครมีคำถามหรือว่าสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับก็ส่งมาให้ผมดูได้นะครับผมแล้วเราจะมาพบกันในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ